โอ้
จ้า
ไม้ละ10 บาท
แน่น
โอนแล้วนะ
อ่า
ค่ะ
ๆกินบ้างอยากลองอย่างนี้อยากลอง
อ่า
อันนี้ N N N
เนื้อ
เฮ้ยอันนี้มาใหม่
คอมัน
อัน ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
กึบกึบไหม
ใช่กรึบๆเลย
ลองดูครับลองดู10 บาทนี่เนี่ย
เอา ตัวไม่มีไข่อ๋อ
แน่โอ้
ตัวมี85เนี่ยเอา80ก็ได้
เฮ้ยขอบคุณครับ
เพราะว่าแม่ไม่มีเงินทอน
เนี่ยอ้าว
อ้าว อ๋อถึงว่าแหละ
หัวเลย
เสิร์ฟ
ขายดีไหมครับ
ขาย
ขายดีเนาะวันนี้
ดีค่ะ
โอ้โห เราได้กิน มึกสมใจแล้วครับมาตลาดเซฟวัน
นั่นแหละเป็นยังไงล่ะอันนี้คือไข่เทนะคะ
โอ้โหไข่แท้
ทำมาแล้วจ้าแล้วก็มาเสียบไม้ที่นี่
ๆอ่าเมื่อกี้นี่ฝนมันตก
นั่น
ครับ
แม่ก็ได้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าฝนตกเขาไล่คนเข้ามา
อ่า <laughs> โอ้แกขายมา18 ปีนะครับ
มันก็มีขาประจำใช่ไหม
อ่าครับผมเท่ากับอายุผมเลยครับ18
อ่ะเหรอ
<laughs>
นั่น
สปีชีส์เดียวกันผมก็ชัยภูมิ
นั่นนั่นอยู่ไหนล่ะอำเมือง
เทพเทพสถิต
โอ้ยแม่อยู่ชัยน้องบัว
ทุ่งดอกกระเจียว
โอ้เธอเอาไปไล่เถอะ มันไม่เป็นร้านของพี่อ่ะพี่มันไม่มีจ้าน้ำจิ้มแซ่บค่ะ
ว้าว
จ้า
อ่า
ไข่จ้า
โอ้ไข่
หมึกไข่หนูอย่าแย่งกันนะคนละคำ
<laughs>
พูดลงไปอีกนิดนึงให้หนูแซ่บๆลองไห้ไปเลย
ชูบ อ่า ลองให้ไปเลย ลองซิมเบิง โอ้ชอบหนวดมันนะ น้ำจิ้มเด็ดมาก ครับ โอ้
จ้า
ไม้ละ10 บาท
แน่น
โอนแล้วนะ
อ่าแน่น
ค่ะ
ๆเลือกเลยเอาใส่จานนี้ใช่ไหมแม่
จ้าหนูเลือกใส่จาน
ๆอ่า
อันนี้ตัวไข่แท้25 บาท
อ๋อลองไข่ไหม
ได้
ลองไข่สัก คนละไม้ป่ะ
โอ้ยตัวเดียวก็พอ
ตัวเดียวก็พอนะเอออย่างอื่นบ้างเนาะ
เอาอย่างอื่นบ้างอยากลองอย่างนี้อยากลอง
อ่า
อันนี้ N N N
เนื้อ
เฮ้ยอันนี้มาใหม่ อัน
คอมัน
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
กึบกึบไหม
ใช่กรึบๆเลย
ลองดูครับลองดู
อันนี้ตัวไข่แม่กำลังจะผลิต
แม่กำลังจะผลิต
อันนี้เท่าไหร่
นี่
ใช้คำว่ากำลังจะผลิต
อันนี้ก็10 ละ
โอเค
นี่ก็10 บาท
ผลิตสด
โอ้นี่อันนี้10 บาทอันนี้ก็มาทั่วมาขายอันนี้ด้วย
อ่า
นี่
เนี่ย
ไหน10 บาท
ตัวหั่น10 บาท
10 บาทนี่เนี่ย
เอา ตัวไม่มีไข่อ๋อ
แน่โอ้
ตัวมีไข่มัน25 บาท
อ่า
อันนี้ไข่อัดแห้ง
อ่า
เออไข่อัดแห้ง
เฮ้ยเอาไปละ
อันนี้โอนได้เลย
ได้จ้า
อ๋อจ้าจ้า
เลิศมากแม่พร้อมพร้อม ขออันนี้สองอัน
<laughs> ได้ได้ได้
เอานี้ไหมคะตัวหั่น
จ้ะ
เปรี้ยวไหม
อ่า
อันนั้นหัวจิ๋วอร่อยลูก
เอาไปหยอดเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เอามา มาใส่
กินหมดไหม
ถามก่อนว่ากินหมดไหมเดี๋ยว
<laughs> กินกี่คนนี่
เฮ้ยไม่เป็นไรกินไม่หมดเราก็ไปเป็นกับแก้ม
ใส่
เอออะ
ก็ใส่ถุงกลับบ้านไงหนูก็จับแก้มอยู่ตรงนี้เลยไปเลย
ใช่ ใช่
โอ้จ้า
นี่แก้ว
ยอดแจ๋ว
เย่หนึ่งสองสาม85
เอา
หนูเอาให้ครบ100ไหมล่ะได้อีก3ไม้
จ้ะ โอ้โหไม่ไหวแล้วแม่
เอา
นะคะนี่แม่85แม่เอา80ก็ได้
โอ้ยขอบคุณครับ
เพราะว่าแม่ไม่มีเงินทอน
เนี่ยเอา
อ้าว อ๋อถึงว่าแหละ
เหรียญหมดไม่เป็นไร
เอาเอานี่เอานี่เอานี่ เออ
เหรียญหมด
เห็นหมด
โอ้ยเฮ็ดยังไงดี
มีเหรียญให้ เดี๋ยวหา5 บาทก่อน
จ้า
30
หนูจ่ายเนาะจ้าโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ว่าเหลือ5-6 บาทนี่แม่
เจอ
ขายดีไหมครับ
ขาย
ขายดีเนาะวันนี้
ดีค่ะ
โอ้โห เราได้กิน หมึกสมใจแล้วครับมาตลาดเซฟวัน
นั่นแหละเป็นยังไงล่ะหนูมาจากไหนคะในเมือง
สมใจอยาก
นี่ผลิตแม่จะผลิตไข่
นี่
โอ้
ใส่ตู้ฟิตมาอันนี้คือไข่เทนะคะ
โอ้โหไข่แท้
ทำมาแล้วจ้าแล้วก็มาเสียบไม้ที่นี่
ยอด
ๆอ่าครับ
อ่ะอันนี้จ่ายก่อน85 พอดีจ้ะแม่
จ้ะขอบคุณค่ะ
แต่สวนอยู่ข้างในนี่ก็ดีดีตรงหนึ่งที่ว่ามัน
ใช่คือแม่
ไม่ตากฝนเนาะ
ไม่ต้องขนของทุกวันแล้วก็ของมันก็จะอยู่ตรงนี้ได้
อ๋อ ครับครับ
เช่นเตาเตาอะไรเราก็อยู่นี่ไง
ครับผม
เราขนมาขายเราก็มีเวลาที่จะทำเยอะ
อ่าเมื่อกี้นี่ฝนมันตก
นั่นเห็นไหมล่ะ
ครับ
แม่ก็ได้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าฝนตกเขาไล่คนเข้ามา
อ่า <laughs>
ไม่งั้นก็คงไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยโนเวลาฝนตกขาประจำอยู่
ยอด
อ๋อ
ก็คือเขา รู้ว่าแม่ขายมา18 ปีแล้วเนาะ
อ๋อ
โอ้
จ้ะ
18
ค่ะ
โอ้แกขายมา18
มัน
ปีนะครับ
ก็มีขาประจำใช่ไหมล่ะ
อ่าครับผม
จ้า
โอ้
ไม่คนนึงอะคนนึงบนกันอย่างเงี้ย
18 ปี
โอ้8 ปี
ว้าว เท่ากับอายุผมเลยครับ18
อ่ะเหรอ
<laughs>
<laughs>
อีก18 ปีไปฝากไว้ใช่ไหมฝากไว้ที่ไหน
ดูหน้าหน้าตานะคะเออ
เอาไปฝากไว้ เออ
เออ
ก็คือ
ว้าว
จริงๆแล้วไม่ได้คิดว่าจะขายปลาหมึกหรอกไปทำนาก็มาก็ขายเอาลูกเอาเต้ามาเอาพอนั่นก็ไปส่งโรงเรียน
อ่า
ไปไปมามาขายไปขายมา18 ปี
18 ปีเพลินเพลิน
แป๊บเดียวเองเนาะ
นั่นเด็เอ้าแล้วขายได้ไงเนี่ยอยู่ได้ยังไงถึงป่านนี้
มัน มันเพลินใช่ไหมครับ
อยู่ชัยภูมิบ้านน่ะ
เอ้า
เอ้าคนบ้านเดียวกับพี่วิน
นั่นเอาอีกแล้ว
เห็นนะ
นั่น
สปีชีส์เดียวกันผมก็ชัยภูมิ
นั่นนั่นอยู่ไหนล่ะเมือง
เทพเทพสถิต
โอ้ยแม่อยู่ชัยหนองบัวแดงใกล้ๆกัน
ทุ่งดอกกระเจียว หนองบัวแดงไงเกษตรสมบูรณ์เด้
บัวแดงเวลาแม่กลับบ้านแม่ก็ขับรถเล่นไปทางโน้นไปดูไอ้อะไรไปพัด
นะ
เอ้า
อ๋อกังหัน
กังหันใช่
กังหันลม
อือ
เออ
นี่แหละวาสนาคนบ้านเดียวกันเห็นไหมล่ะ
ยอด
<laughs>
อู้สวยสวยสวย เก็บรายละเอียดนิดนึง
ยอด
แล้ว
เดี๋ยว
ก็มีคนชัยภูมิเขาชอบไปถ่ายเดี๋ยวแม่แถมให้หนูอันนึงนะ
ครับผมขอบคุณครับ
เอานี้ดีกว่าว่ะ
คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ <laughs> นี่
กว่าจะเตรียมแต่ละอย่าง
จ้า เอาไปไลฟ์เลย มันไม่เป็นร้านของพี่อ่ะพี่ มันไม่มีคน จ้า น้ำจิ้มแซ่บค่ะ
ว้าว
จ้า อันนี้ นี่หมึกไข่นะคะ
โอ้ ไข่
หมึกไข่ หนูอย่าแย่งกันนะ คนละคำ
<laughs>
ห้ามแย่งกันนะ มีตัวเดียว เอาซีฟู้ดลงไปอีกนิดนึง ให้หนูแซ่บๆ ลองไห้ไปเลย
ลองไห้ไปเลย นี่
จ้า ขอบคุณนะคะ
ครับ
จ้า
ฝากร้านหน่อยครับ
ร้านลุงปลาหมึกสดย่างค่ะ เซฟวันค่ะ ตลาดเซฟวันนะคะเปิดทุกวันค่ะ
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างในค่ะ
จ้า ครับ
5 โมงเย็นไปถึง 4 ทุ่มค่ะ
ครับ โอเค ขอบคุณครับผม ลองซิมเบิง โอ้ ชอบหนวดมันนะ น้ำจิ้มเด็ดมาก โอ้ ได้เลย มันหอมด้วยนะ เอาเรื่องนะน้ำจิ้มแซ่บ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน มาพี่ นัว
กรอบ มันกรอบอ่ะ อันนี้มันกรอบ แจ๋ว
<laughs> สุดยอด
แจ๋ว หมึกตลาดเซฟวัน